ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยคณะทำงานประเมินและติดตามสถานการณ์อุทกภัย ฝนแล้ง ฝนทิ้งช่วง จากสถานการณ์เอลนีโญ ลงพื้นที่ประเมินและติดตามสถานการณ์อุทกภัย ฝนแล้ง ฝนทิ้งช่วง จากสถานการณ์เอลนีโญ ในพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรี อำเภอศรีเทพ อำเภอบึงสามพัน และอำเภอหนองไผ่ โดยมีนายอำเภอวิเชียรบุรี อำเภอศรีเทพ นายอำเภอบึงสามพัน นายอำเภอหนองไผ่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ กำนันและผู้ใหญ่บ้านเข้ารายงานสถานการณ์ ข้อมูลพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย ฝนแล้ง และฝนทิ้งช่วง โดยในการประชุมครั้งนี้ได้มีการประเมินสถานการณ์ และการเตรียมรับมืออุทกภัย ฝนแล้ง และฝนทิ้งช่วง จากสถานการณ์เอลนีโญ ในเขตพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรี อำเภอศรีเทพ อำเภอบึงสามพัน และอำเภอหนองไผ่ พร้อมติดตามข้อมูลพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย ฝนแล้ง และฝนทิ้งช่วง จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ กำนันและผู้ใหญ่บ้าน พร้อมลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค และด้านการเกษตร ในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี หลังประสบปัญหาระบบประปาไม่ไหลในพื้นที่ โดยนายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวว่าคณะทำงานประเมินและติดตามสถานการณ์อุทกภัย ฝนแล้ง ฝนทิ้งช่วง จากสถานการณ์เอลนีโญ ได้เชิญนายอำเภอวิเชียรบุรี อำเภอศรีเทพ อำเภอบึงสามพัน และอำเภอหนองไผ่ มาสอบถามสถานการณ์อุทกภัย ฝนแล้ง ฝนทิ้งช่วง จากสถานการณ์เอลนีโญ โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุม เพื่อประเมินสถานการณ์ โดยพบว่าปัจจุบันเริ่มมีภาวะขาดแคลนน้ำในบางพื้นที่ โดยนายอำเภอในพื้นที่และผู้นำท้องถิ่นได้แก้ไขปัญหาในเบื้องต้น แต่ในภาพรวมทั้งจังหวัด จากการประเมินของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาจจะต้องมีมาตรการเพิ่มเติม โดยการเพิ่มปริมาณฝนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยวิธีการฝนเทียม ซึ่งในปัจจุบันได้ทำหนังสือแจ้งอธิบดีกรมฝนหลวง และอยู่ระหว่างรอการตอบรับ โดยในเบื้องต้นทราบว่าอาจติดขัดในเรื่องงบประมาณ ซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์มีงบป้องกันและยับยั้ง แต่ต้องปฏิบัติไปตามระเบียบและกฎหมาย ในส่วนนี้ก็จะนำไปปรึกษากับกรมฝนหลวง ว่าจะร่วมกันแก้ไขปัญหาได้อย่างไร ด้านของนายไกรสร ชัยมีแรง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวว่าพื้นที่หมู่ 5 ตำบลท่าโรง มีประชากรประมาณ 500 ครัวเรือน 1,800 คน เดิมประชาชนใช้น้ำอุปโภคบริโภคจากน้ำผิวดิน แต่จากสถานการณ์เอลนีโญทำให้น้ำผิวดินไม่เพียงพอต่อการใช้ของประชาชนในพื้นที่ คณะทำงานประเมินและติดตามสถานการณ์อุทกภัย ฝนแล้ง ฝนทิ้งช่วง จากสถานการณ์เอลนีโญอำเภอวิเชียรบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน โดยหาแหล่งน้ำบาดาลในพื้นที่มาใช้ ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาได้ในเบื้องต้น โดยคาดว่าปริมาณน้ำจะสามารถใช้ได้ถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้
เราจะประกันความเสี่ยงโดยที่ไม่ให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเลยเนี่ยอาจจำเป็นต้องมีมาตรการ นะฮะเพิ่มเติม ซึ่งก็คือว่าทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองเนี่ยก็ให้ผมประเมินสถานการณ์เพื่อให้ ได้ดูความเสี่ยงว่าถ้าเกิดเราจะมีความจำเป็นต้องเพิ่ม ฝนในพื้นที่ของเรา จะมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหน ซึ่ง ในพื้นที่เองเนี่ยร่วมกับหน่วยงานที่มาจากทางจังหวัดเองเนี่ยก็ประเมินสถานการณ์ร่วมกันแล้ว เรามีความจำเป็นจริงๆ ที่เราจำเป็นจะต้องให้มีการ มีฝนเพิ่มเติมด้วยวิธีการฝนเทียม นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้นำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะว่าในพื้นที่มีความต้องการแล้ว แล้วจะมีช่องทางใด นะฮะที่จะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถมาทำฝนเทียมให้เราได้ ซึ่ง ในการใช้งบประมาณเบื้องต้นเนี่ย เราเองเนี่ยเราได้แจ้งทางท่านอธิบดีกรมฝนหลวงไปแล้ว นะฮะแล้วทาง การเมืองในพื้นที่เนี่ยก็ได้นำเสนอประเด็นนี้เป็นปัญหาในระดับชาติไปแล้ว ซึ่งท่านผู้ว่าการจังหวัดเองเนี่ย นะก็จะรอหนังสือตอบกลับมาจากท่านอธิบดีกรมฝนหลวงว่า จะสามารถทำให้เราได้เมื่อไหร่ หรือติดขัดประการใด จะได้แก้ไขร่วมกัน